มีหลายๆคนนะคะถามว่าเอ๊ะมีคนรับประทาน mx protein แล้วน้ำหนักลด น้ำหนักลดเพราะอะไรนะ เพราะว่า mx protein เป็นโปรตีนสกัดจากพืชใช่ไหมแล้วก็รับประทานเสริมเข้าไปมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะคำนวณง่ายๆเลยค่ะ สมมุตินะคะ คุณนึกถึงมื้ออาหารหนึ่งมื้อที่คุณชื่นชอบนะ อย่างเช่นของโอผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ บวกกับชานมไข่มุกอีกหนึ่งแก้วนะคะ เพียงแค่คุณแทนมื้อนั้นหนึ่งมื้อนะคะ แล้วแทนด้วย mx protein หนึ่งซองค่ะคำนวณง่ายๆเลยนะคะกะเพราไก่ไข่ดาวตีซะสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ค่ะ ชานมไข่มุกอีกแก้วละสี่ร้อยกิโลแคลอรี่รวมกันเป็นมื้อนั้นคุณจะได้รับแปดร้อยกิโลแคลอรี่ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งซองค่ะนะคะหนึ่งร้อยสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง เท่ากับว่านะคะถ้าคุณเปรียบเทียบสองอันเนี้ยคุณเอา เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะคะกินอิ่มเหมือนกันหนึ่งมื้อนะคะไปแทนกับอาหารมื้อสักครู่นี้ซึ่งมีแปดร้อยกิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะเท่ากับว่าพลังงานคุณจะหายไปเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่ค่ะแล้วเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่มันเท่ากับน้ำหนักกี่กิโลหนึ่งกิโลกรัมของไขมันที่สะสมอยู่ตามพุงคุณนะคะเท่ากับพลังงาน เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่เมื่อสักครู่นี้มื้อหนึ่งเราลดไปเจ็ดร้อยใช่ไหมคะดังนั้นคุณลดอย่างนี้แค่สิบมื้อค่ะน้ำหนักคุณจะลดลงหนึ่งกิโลค่ะนะคะเท่านั้นเองง่ายๆค่ะนะคะดังนั้นหนึ่งกล่องนะคะเทียบง่ายๆเลยก็อาจจะลดไปประมาณสักหนึ่งกิโลเป็นไปได้ค่ะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ลดน้ำหนักนะแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้โปรตีนนะคะแล้วก็ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนและที่สำคัญเลยนะคะโปรตีนเหล่านี้ใยอาหารเหล่านี้ที่อยู่ใน mx protein จะช่วยให้คุณอิ่มได้นานขึ้นลดความอยากกินจุบกินจิบลดอาการอยากกินอาหารมื้อค่ำลงดังนั้นง่ายๆเลยด้วยกระบวนการนี้ก็จะทำให้คุณสามารถมีน้ำหนักที่ลดลงได้ค่ะ